เฟซจะยกให้เจ้า mechanical keyboard ตัวนี้เหมาะกับชาวซูเปอร์ไซย่าที่สุดเขามาแบบสีส้มตะโกนมาก นอกจากที่ดีไซน์จะสวยแล้วการใช้งานและราคาจะน่าสนใจไหมไปรับชมรีวิว Ajazz AK820 Max LCD กันได้เลย ขอเวลา 10 วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วย หรือจะมาเป็นชาวคลั่งรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye กราบสวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear และชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เฟซมากับ Ajazz AK820 Max LCD ค่ะทุกคน เอาจริงแค่หน้าปกคลิปเนี่ยน่าจะดึงดูดพอสมควรแล้วเนาะพอเข้ามาในคลิปก็ยิ่งน่าสนใจไปอีกงั้นเดี๋ยวใน section แรกเราไปเริ่มแกะกล่องกันเลยค่ะ หากเราเปิดกล่องมาแล้วก็จะเจอกับฝาครอบกันฝุ่นมาให้นะคะ เป็นพลาสติกนี่ของแถม basic ที่สมัยนี้ต้องให้มา พร้อมกับตัวคีย์บอร์ด Ajazz AK820 Max LCD สีส้มโหสีมันแบบส้มมาก ส่วนสายการเชื่อมต่อก็ยังคุมธีมมาอยู่ค่ะ เป็น USB Type A to Type C เป็นวัสดุ PVC ความยาว 1.6 เมตร และก็เป็นสีส้มอีกด้วย มีที่ดึงสวิตช์ที่ดึง keycap มาให้พร้อมกับใบคู่มือการใช้งานของในกล่องมีมาให้ประมาณนี้ บอกได้เลยค่ะว่าในคีย์บอร์ด Mechanical งบประมาณ 2,000 นิด ๆ ไม่มีใครจัดจ้านเท่าตัวนี้แล้วในเรื่องของสีสันสำหรับ Ajazz AK820 Max LCD ค่ะมาในไซส์ 75% สำหรับซีรีส์นี้เนี่ยเฟยก็เคยมีรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่ารุ่นนี้จะถูกอัปเกรดใส่หน้าจอมาให้เปลี่ยนดีไซน์ แล้วก็ knob เนี่ยค่อนข้างเด่นมากๆ เอาจริงๆ ภาพรวมนะ ตอนเฟซเห็นแวบแรกอะนึกถึงโงกุลเลยทุกคน พอลองเอาคีย์บอร์ดตัวนี้ไปแต่งโต๊ะคอมเข้ากับแผ่นรองเมาส์เปลี่ยนวอลเปเปอร์หน่อยก็ดูลงตัวมากๆ แต่หากใครไม่ชอบสีส้ม foodie ค่ะ เขาก็ยังมีสีดำ hardy ด้วย ตัวนั้นเนี่ยจะดูแบบดูๆหน่อยตัดมาด้วยสีแดง แล้วก็ทั้งสองสีนะคะ จะสังเกตได้เลยว่า knob ของเขามีการถูกเปลี่ยนเป็นแบบวงกลมทุกคนเป็นอะไรที่แปลกมากยังไม่เคยเจอ knob ในคีย์บอร์ดที่เป็นลักษณะแบบนี้มาก่อนเลยนะ บอกเลยว่าแค่เปลี่ยน knob เนี่ยก็ทำให้คีย์บอร์ดดูมีลูกเล่นมากขึ้นแล้วแปลกตาจริงๆ ส่วนข้างๆกันค่ะก็จะเป็นหน้าจอ LCD ขนาด 0.85 นิ้ว สามารถใส่ไฟล์ GIF ได้1ต่อ1แล้วภาพชัดมากทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับไฟล์ที่เพื่อนๆเอามาใส่ด้วยนะคะ ตัวจอยังสามารถใช้ knob ควบคุมปรับโหมดไฟต่างๆ ดูข้อมูลคีย์บอร์ด แต่ว่าพวกโหมดการเชื่อมต่อเนี่ยจะไม่สามารถปรับผ่านจอได้ แต่จะมีตรงส่วน Toggle Switch แยกมาให้เนาะ ในด้านของวัสดุตัวคีย์บอร์ดค่ะ เขาจะใช้เป็นวัสดุพลาสติก แม้ว่าบางคนอาจจะมองว่าราคานี้อาจจะได้เคสอลูแล้ว แต่คุณลองไปฟัง sound test ก่อน ให้คุณภาพเสียงด้านในดีไม่แพ้กัน ลองพลิกมาดูที่ขอบด้านบนกันบ้างค่ะ เริ่มที่ฝั่งซ้ายจะมีสวิตช์ไว้สลับ layout คีย์บอร์ดระหว่าง Windows กับ Mac OS ส่วนตรงกลางจะเป็นพอร์ต USB Type C ไว้ชาร์จแบตก็ได้ หรือว่าจะใช้เสียบใช้งานทั่วไป และส่วน toggle สุดท้ายนั้นจะเป็นโหมดการเชื่อมต่อค่ะ เลือกได้บลูทูธ wireless หรือตรงกลางจะเป็นแบบเสียบสายหรือว่า off ไปด้วยในตัวสำหรับใครที่ถามหา เอ้า ไม่มีที่เก็บ USB DC หรอ เขาอยู่ที่ด้านหลังครับทุกคน มาอยู่ตรงขาตั้งอันนี้นี่เอง หากใครต้องการจะหยิบใช้นะคะ ก็ต้องงัดขาตั้งขึ้นมานิดนึง ช่องเก็บของเขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของขาปรับระดับคีย์บอร์ดค่ะ ก็ให้มาทั้งหมด 2 ขั้นด้วยกัน พร้อมกับฟีดยางในแต่ละมุมเพื่อกันลื่น การดีไซน์ของเรายังไม่จบแค่นี้ค่ะ นอกจากที่ตัว body จะเป็นสีส้มแล้ว keycap ก็ถูกตกแต่งมาให้เข้าธีมกัน หลักๆโทนสีก็จะออกเป็นโทนร้อนหน่อยๆนะคะ สีส้ม สีเหลือง สีครีม บอกเลยว่าสวยมากๆ ใช้ keycap เดิมๆเถอะทุกคน สวยจริง แต่ส่วนตัวเฟสอาจจะมีติดตรง spacebar กับ Enter นิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดหา keycap อื่นมาแต่งได้เนี่ยจะเลิศมากๆ โดยวัสดุของ keycap ค่ะจะใช้เป็น PBT ทำสีแบบ Double Shot Cherry Profile จะไม่มีไฟลอดขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะฟอนต์ไทยหรือว่าฟอนต์อังกฤษก็ตาม ส่วนคีย์ไทยอันนี้feedback เพิ่มเติม ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนฟอนต์เนี่ยจะทำให้สวยขึ้นอีก 100%เลย และในโหมดการเชื่อมต่อค่ะนี่เราอยู่ยุค 2024 แล้วก็ต้องให้มาแบบ tri mode แน่นอน จะเสียบผ่าน Type C ก็ได้ หรือว่าใช้ผ่าน wireless 2.4 GHz รวมไปถึงบลูทูธ 5.1 ต่อมือถือต่อ iPad เอาไปใช้พิมพ์งานได้หมดเลยค่ะ แล้วในส่วนของแบตเตอรี่ให้มาค่อนข้างเยอะนะ 4,000 มิลลิแอมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ เปิดจอเปิดไฟเนี่ยมันก็จะแบตหมดไวนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดปิด RGB ก็จะได้ประมาณ 51 ชั่วโมงเลยค่ะ และในแง่ของการใช้งานแน่นอนว่าต้องมีเกมเมอร์เอาไปใช้เล่นเกมบ้าง พิมพ์งานบ้าง รุ่นนี้สามารถไปใช้งานได้นะคะ เอาแบบนิ่งๆหน่อยก็ผ่านพอร์ต Type C ค่ะ เสียบสายอย่างเดียว อันนี้เล่นเกมแบบชิลๆหายห่วง แต่ถ้าเกิดคุณเอาไปใช้งานทั่วไปนะบลูทูธ wireless อันนี้นิ่งๆเลยค่ะ ใช้งานได้ดีมาก และต่อมาเรื่องของสวิตช์ลูกพี่ Ajazz ก็ใส่สวิตช์ตัวใหม่มาให้ในรุ่นนี้อีกแล้วค่ะ นั่นก็คือ Ajazz Avocado Switch เป็น linear switch ที่ทำการ pre-lube มาจากโรงงานมาให้แล้ว อันนี้เฟซจะหยิบมาเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ก็จะคล้ายกับสวิตช์นมเย็นของทางโลกา แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยจะเบากว่าหน่อย แล้วก็จะมีระยะ Active ที่ตื้นกว่าประมาณ 0.5 มิลค่ะ ใครที่รู้สึกว่านมเย็นของโลกาหนักไปนิดนึง ก็สามารถมองเป็นตัวนี้เพิ่มเติมได้ สเปคนี้แอบคล้ายๆ Yellow Switch อีกตัวหนึ่งด้วยเหมือนกัน แล้วด้วยความที่เป็น Avocado Switch เนี่ยเรื่องของหน้าตาเนี่ยแอบเหมือนมากนะ เอาแล้วเริ่มหิวแล้วเริ่มหิวแล้ว ก่อนจะหิวไปมากกว่านี้เราลงไปดูเรื่องของสเปคภายในเพิ่มเติมกันบ้าง รุ่นนี้มีการรองรับ Hot Swap นะคะ สามารถใส่ขาสวิตช์ได้ทั้ง 3 pin แล้วก็ 5 pin เลย วางไฟมาแบบ South Facing Switch ด้วย ถือว่าสเปคโปรมากๆ แต่ที่เตะตาสำหรับเฟสนะ จะเป็นเรื่องของเพจค่ะทุกคน เขาหยิบใช้เป็นวัสดุ FR4 มาให้ แล้วก็ยังตัด flex cut มาด้วย คือไม่ใช่แบบ FR4 ธรรมดานะทุกคน อันนี้คืองานอย่างดีเลยทำให้โทนเสียงที่ออกมามันดูแบบดีขึ้น มากๆนะคะ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ที่เฟซรีวิวไปอันนั้นอาจจะแบบเสียงบางๆ แต่อันเนี้ยดูแน่นมากขึ้น ส่วนด้านในมีการ mod โฟมมาให้ค่ะ รวมไปถึงว่า PCB มีการตัด flex cut แล้วก็ยังได้โครงสร้างแบบ gasket mount อีกด้วย พวกความ flex เนี่ย ตัวนี้อาจจะไม่ได้ flex จ๋ามากนะคะ แต่ว่ากดลงไปจะมีความยวบอยู่ ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าให้โทนต๊อกแน่นค่อนข้างดีมากๆ ยังไงลองไปฟังในช่วง Sound Test กันได้เลยค่ะ ส่วนในฝั่งของโหมดไฟนะคะ ก็ยังจัดเต็มมาให้เหมือนเดิม แต่อันนี้เฟซต้องขอบอกไว้ก่อนว่า ถ้าเกิดห้องใครสว่างมากหรือว่าหน้าต่างเข้าเยอะแสงเข้าเยอะเนี่ยน้องก็อาจจะสู้ไม่ไหวเนาะแต่ถ้าเกิดใช้ในห้องมืดๆเนี่ยก็ยังพอมองเห็นอยู่โดยโหมดไฟที่ให้มาค่ะจะมีประมาณ 20 โหมดด้วยกันเป็น Full RGB สามารถที่จะปรับผ่านตัวคีย์บอร์ดได้เลย หรือว่าจะเข้าไป customize เพิ่มเติมในโปรแกรมก็ได้ ซึ่งโปรแกรมนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปโหลดผ่านเว็บไซต์ของทาง Gamer Labs ได้เลยนะคะ หลักๆฟีเจอร์ที่ให้มาก็จะมีเรื่องของ Key Mapping ค่ะ สามารถตั้งค่าปุ่มใหม่ได้เผื่อบางคนใช้ด้านข้างเนี่ย เป็นปุ่มอื่นที่ไม่ใช่ Delete Page Up Page Down อันนี้สามารถเข้ามาเซตใหม่ได้นะคะ รวมไปถึงเพิ่มคีย์ลัด เช่นเครื่องคิดเลข ควบคุมเพลง หรือจะเซตเป็น combo key ในการทำงานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่หน้า macro ก็มีเหมือนกันนะทุกคน สามารถที่จะเป็นคีย์บอร์ด Input ได้ Mouse Input ได้ จะได้เหมาะกับการเล่นเกมมากยิ่งขึ้นสำหรับโหมดไฟค่ะ อย่างที่บอกไปว่าปรับได้ประมาณ 20 โหมด หากเข้ามาในโปรแกรมเนี่ยอาจจะปรับได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ในแง่ของการเลือกสี ความไว ความสว่าง และส่วนใครเป็นสายหน้าจอค่ะ ให้มาที่แท็บนี้เลย ให้เราไปเซฟไฟล์ GIF มาก่อนขนาดภาพที่แนะนำก็คือ 1 ต่อ 1 หรือว่าจัตุรัส แล้วเราก็เลือกไฟล์นะคะ กดอัปโหลดขึ้นไปได้เลย รวมไปถึงถ้าเกิดใครอยากให้หน้าจอของเราเนี่ยมันเป็นเวลาที่ตรงกับชีวิตจริง ก็มากด Time Sync ตรงนี้ได้ ส่วนแท็บถัดมาค่ะก็จะเป็นการตั้งค่าสีไฟลายคีย์อยากจะวาดลวดลายอะไรมาใส่ในคีย์บอร์ดตัวนี้จัดได้เลย ส่วนแท็บถัดมาก็จะเป็นเหมือนการเซตไฟลายคีย์เหมือนกัน แต่เนี้ยจะเริ่มแบ่งเป็นโซน แล้วก็เลือกโหมดได้ด้วย จะใส่ได้อีกประมาณ 8 โหมดตรงนี้นะคะ แต่ละโซน และนี่ที่เฟซแนะนำให้โหลดโปรแกรมมาก็คือเขามีโหมดไฟตามจังหวะเสียงเพลง ถ้าเปิดเพลงเมื่อไหร่เนี่ยไฟเขาก็จะเด้งขึ้นมาตามเพลงของเรานะคะ เท่มาก แล้วส่วนในหน้าสุดท้ายก็จะเป็นการตั้งค่าทั่วๆไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Key Response Time ก็สามารถที่จะตั้งเลเวล 1 ไปได้เลยนะคะ จะได้ตอบสนองไวที่สุด ตั้งค่า Sleep Time ต่างๆ อยากจะตั้ง Sleep ไว้กี่นาทีก็คือเลือกได้ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการรีเซ็ตตั้งค่าดั้งเดิมของโรงงาน นี่ก็จะเป็นสิ่งที่โปรแกรมสามารถทำได้นั่นเอง หลังจากที่ฟัง sound test ดูรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มเฟซก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะ ว่าจากที่ได้ใช้งานจริงมาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากเรื่องของการใช้งานเล่นเกมพิมพ์งาน อันนี้ไม่เจอปัญหา delay อะไรเลยค่ะ แง่ของ performance เนี่ยให้ผ่านในงบราคาเท่านี้นะ ส่วน feeling การใช้งานตัวนี้พิมพ์ค่อนข้างนิ่มกดง่าย แรงต้านกำลังดีและเสียงทำมาได้แน่นมากๆ หากเทียบกับคีย์บอร์ดพลาสติกอีกหลายๆรุ่น ถือว่าทำมาได้เกณฑ์แบบ 8 เต็ม 10 กันเลยทีเดียว และส่วนที่น่าประทับใจมากๆของทีมงานเฟซนะก็คือตัวหน้าจอค่ะ ให้มาสว่างสีชัด ถ้าได้ไฟล์ GIF แบบภาพชัดๆนะ ยิ่งเสริมเข้าไปอีก แต่ข้อสังเกตอย่างเดียวเลยก็คือตัว backlight หรือว่าไฟ RGB มันไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดใครเป็นสายคลั่งรักไฟวิบวับเนี่ย ก็ต้องเผื่อใจเรื่องนี้ไว้สักนิดนึงค่ะ และถ้าเกิดใครสนใจคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้วในราคา 2,999 บาทเท่านั้น และทาง Gamer Lab เนี่ยยังมีรับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย 1 ปี แนะนำว่าให้รีบไปสั่งก่อนสินค้าจะหมด คีย์บอร์ดงานดีแบบนี้แต่ของหมดไวมาก ส่วนใครอยากจับของจริงไปลองกันได้ที่งาน Commart เลยค่ะสำหรับคลิปรีวิววันนี้มีประมาณนี้ ถ้าเกิดชอบน้อง Ajazz AK820 Max LCD ก็ไปตามกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเฟซด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย